เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ นายศักดิ์กับนางนงนุช สองสามีภรรยานี่มีฐานะปานกลาง ต่างก็ดิ้นรนทำมาหากินเพื่อจะหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวของตัวเอง แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยยังไม่มีลูกด้วยกันก็เลยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นัก เนื่องจากทั้งคู่มีอาชีพรับราชการเป็นครู ก็พอมีเงินเดือนพอใช้ไปได้ไม่เดือดร้อน การทำมาหากินของคนเรานั่นนอกจากอาชีพหลักที่มีอยู่ทำเป็นประจำทุกวันแล้ว บางคนก็มีการหารายได้พิเศษซึ่งก็เป็นของธรรมดามันจะได้เงินได้ทองเพิ่มขึ้น นายศักดิ์ก็เหมือนกันแม้ว่าจะเป็นครูสอนนักเรียนแต่ว่านอกเวลางานแล้วนายศักดิ์ก็จะเป็นนายหน้าที่ดิน ติดต่อเจ้าของที่ดินคนโน้นขายให้คนนี้หรือว่าหาผู้ซื้อมาซื้อที่ดินของคนโน้นคนนี้ อันนี้เป็นรายได้พิเศษของนายศักดิ์ซึ่งหน้าที่หลักของแกก็คือแม่พิมพ์ของชาติ จากการที่เป็นนายหน้าค้าที่ดินอย่างว่านี่ก็ทำให้นายศักดิ์เนี่ยมีเงินทองใช้จ่ายมากขึ้นเนื่องจากค่าในหน้าที่ดินนั่นแหละ ในไม่ช้า จากการเป็นครูเงินเดือนพอมีพอใช้หรือว่าชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังบ้างก็กลายเป็นเศรษฐีไปในเวลาไม่นาน นายศักดิ์ก็ซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงขับไปสอนหนังสือเป็นประจำ มีเสื้อผ้าราคาแพงซื้อบ้านเดี่ยวราคาเป็นล้านอยู่อาศัยกับภรรยาอย่างสุขสบาย จนดูคล้ายกับว่าร่ำรวยผิดปกติแต่ก็ไม่มีใครตำหนิหรือว่าเอาผิดกันในนายศักดิ์ได้เพราะว่าเขาก็ทำงานของเขา บ้านใหม่ที่ซื้ออยู่นี่อยู่แถบชานเมืองกรุงเทพนี่แหละแต่ว่าละแวกนั้นยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นัก พอตกค่ำก็มีพวกมดบ้างแมลงต่างๆเข้ามาไต่ตอมภายในบ้านเป็นประจำนางนงนุชนี่เกลียดชังแมลงเป็นที่สุดถ้าแมลงตัวไหนเข้ามาในบ้านนะไม่มีกลับออกไปได้ฮะเป็นต้องฆ่าหรือว่าตบตีให้ตายไม่มีเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิ้งจกตุ๊กแกแต่เป็นสัตว์ที่นางนงนุชเกลียดมากที่สุดแต่เห็นจิ้งจกเมื่อไหร่จะต้องฆ่าให้ตายทันที วิธีการฆ่าจิ้งจกของนางนงนุชนั่นก็โหดเหี้ยมอำมหิตเป็นที่สุดก็คือใช้เหล็กแหลมแทงกลางลำตัวจิ้งจกหรือว่าตุ๊กแกตัวนั้นจนทะลุถึงพื้นกระดานที่เกาะเนี่ย ตายทุกราย จิ้งจกเคราะห์ร้ายตัวไหนถูกเหล็กแหลมแทงในหมดโอกาสวิ่งแล้วตายสถานเดียว ไม่ว่าจะมีจิ้งจกอยู่ที่ไหนในบ้านถ้านางนงนุชเห็นเข้านะหมายถึงอวสานของชีวิตของมันมาถึงแล้วอะ ต่อให้เกาะอยู่บนที่สูงเช่นว่าเพดานหรือว่ากันศาสตร์หลังคาบ้าน เหลือไปเห็นเป็นไม่ได้แกจะต้องหาวิธีแทงมันให้ตายจนได้ฉันเกลียดมันนะฉันไม่อยากเห็นไอ้พวกจิ้งจกตุ๊กแกบ้าบอพวกนี้หรอก นางนงนุชก็บอกกับสามีอย่างเงี้ยเป็นประจำสามีก็มักจะบอกก็เธอไล่มันไปให้พ้นไม่ได้เหรอไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปฆ่ามันเลย ไม่ได้อะ ต้องฆ่าให้หมดฉันเกลียดเข้าใจไหมฉันเกลียดมันอะ นายศักดิ์ก็นิ่งไม่ได้ตอบประการใดก็ได้แต่ถอนใจแล้วก็เดินเข้าห้องไป เมื่อสามีไม่มีปากเสียงหรือไม่ห้ามก็ยิ่งได้ใจทีนี้ไล่ฆ่าไล่แทงจิ้งจกอย่างสนุกมือ จิ้งจกตุ๊กแกเป็นสิบเป็นร้อยเนี่ยถูกแทงตายหมดอะจากน้ำมือคนใจบาปผู้ไม่เคยปราณีสัตว์แม้แต่น้อย ทั้งสองก็อยู่กินกันมาอย่างปกติตามสมควร แต่ว่าสองผัวเมียคู่นี้ไม่เคยเข้าวัดทำบุญเลยไม่เคยเอื้อเฟื้อใครไม่เคยสนใจพระพุทธศาสนา กลับยิ่งโลภโมโทสันหยาบหยาบช้ามากขึ้นเป็นทวีคูณ อันนี้สมควรจะเรียกว่าคู่บาปโดยแท้นะ ทีนี้มาถึงวันหนึ่งอ่านางนงนุชก็บอกกับสามีบอกนี่พี่ศักดิ์ ถ้าพี่มัวแต่เป็นนายหน้าที่ดินอย่างนี้ฉันว่ามันรวยช้านะเพราะกว่าจะได้ค่านายหน้ามันก็ใช้เวลานานนะฉันว่าหาทางรวยเร็วๆดีกว่านะพี่ อ้าว แล้วจะให้ฉันทำยังไงเออน่าฉันมีวิธีแล้วกัน ว่าแล้วนางนงนุชก็อธิบายสารพัดวิธีโกงให้นายศักดิ์ฟังจนหมด นายศักดิ์ก็พลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วย เพราะฉะนั้นกลโกงที่ดินทั้งหลายแหล่ที่นายศักดิ์นำไปใช้ในการหลอกล่อคนซื้อขายที่ดินก็ล้วนแต่เป็นแผนการอุบาทที่แนบเนียนของนางนงนุชซึ่งเป็นภรรยาทั้งสิ้น จากที่เป็นเศรษฐีรายย่อยก็กลับกลายมาเป็นเศรษฐีรายใหญ่ นายศักดิ์ก็ใช้แผนอุบาทของภรรยาหาทางโกงทั้งคนซื้อและคนขายอย่างแนบเนียนสนิทสนม จนไม่มีพิรุธหรือว่าไม่มีหลักฐานจะมาฟ้องร้องทางกฎหมายหรือว่าแจ้งความดำเนินคดีได้เลย เพราะว่าทั้งเอกสารและการจ่ายเงินก็ถูกต้องทั้งหมด เพียงแต่นายศักดิ์โกงราคาที่ดินที่ซื้อขายกันจริงต่างหาก ซึ่งคู่กรณีสองฝ่ายติดตามชั้นเชิงของนายศักดิ์ไม่ทัน ก็เลยตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดแกมโกงไปอย่างช่วยไม่ได้ และกว่าคู่กรณีจะรู้ตัวว่าถูกโกงก็สายไปเสียแล้ว ที่ดินก็ถูกขายและโอนชื่อกันไปเรียบร้อยแล้ว บางรายนายศักดิ์ก็โกงด้วยการให้ฝ่ายผู้ซื้อ แบ่งที่ดินบางส่วนที่ซื้อให้แก่ตัวเอง โดยยอมลดค่าใช้จ่ายเพื่อที่ตัวจะได้มีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของโฉนดที่ดินบ้างแล้วก็เก็บไว้ขายเก็งกำไร แต่สารพัดวิธีโกงอันแยบยลต่างๆล้วนออกมาจากสมองของนางนงนุชคนเดียว ทั้งสองก็ร่วมกันตั้งหน้าตั้งตาทำบาปก่อชั่วก่อเวรให้แก่มนุษย์และสัตว์อย่างไม่เกรงกลัวกฎแห่งกรรมเลย วันหนึ่งนายศักดิ์แล้วก็นางนงนุชจะไปดูที่ดินที่จะวิ่งนายหน้าอีกรายหนึ่ง บังเอิญที่ดินแปลงนี้ติดกับรั้ววัดนายศักดิ์ก็เลยเข้าไปจอดรถไว้ในวัด นางนงนุชก็ไปนั่งรอในศาลาการประเรียนเพราะว่าแดดร้อนมาก ขณะที่นั่งรออยู่สายตาก็มองไปเห็นจิ้งจกไต่อยู่บนตู้พระธรรม นางนงนุชก็เกิดโมโหทันทีที่เห็นเจ้าสัตว์ที่แสนเกลียดชัง แม้ว่าจะอยู่ที่วัดไม่ใช่บ้านของตัวก็ตาม กวาดสายตาไปรอบตัวดูว่าจะมีอะไรบ้างที่จะเอามาเป็นอาวุธสังหารเจ้าจิ้งจกที่เกลียดที่สุดตัวนี้ได้ ฉับพลันสายตาก็ไปเห็นกระถางธูปหน้าโต๊ะหมู่บูชา ก็เดินตรงเข้าไปหยิบก้านธูปที่หลงเหลืออยู่ในกระถางถือมา แล้วก็เงื้อมือขึ้นจ้วงแทงจิ้งจกตัวนั้นอย่างรวดเร็วและชำนาญ ก็ตายคามือตามระเบียบ จากนั้นก็โยนซากศพจิ้งจกออกไปกลางสนามนอกศาลาอย่างรังเกียจเป็นที่สุด ทีนี้พระท่านเห็นเข้าท่านก็บอกว่าโยม โยมทำไมไปฆ่าจิ้งจกมันล่ะก็หนูเกลียดมันน่ะ แล้วมันมันไปทำอะไรให้โยมเกลียดมันล่ะ ก็บอกหลวงพี่แล้วไงว่าหนูเกลียดอยากจะฆ่ามันน่ะ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะมันเป็นบาปนะโยมบาปเบิบอะไรกันหลวงพี่อย่ามาเทศให้หนูฟังเลยไร้สาระ นางนงนุชนี่ตอบอย่างไม่แยแสเสร็จแล้วก็รีบเดินลงไปจากศาลาการประเรียน ปล่อยให้พระภิกษุรูปนั้นมองตามแล้วก็ถอนใจอย่างปลงอนิจจัง บาปกรรมอันหนักไปทำในวัดสถานที่แห่งพระพุทธศาสนาถ้าผู้ใดไปกระทำบาปในบริเวณวิสุงคามสีมา หรือว่าอาณาบริเวณของวัดนี่ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นย่อมจะเป็นบาปอันหนักยิ่งกว่าธรรมดา เสร็จแล้วกรรมก็บันดาลให้ผลทันตาเห็น นายศักดิ์นี่ขับรถพานางนงนุชภรรยากลับบ้านเพราะว่าเย็นมากแล้ว พอเสร็จธุระก็รีบกลับเพราะว่ามาไกลจากบ้านมากเกรงว่าจะถึงบ้านมืดค่ำก็ขับรถอย่างรีบร้อนด้วยความเร็วสูง ขณะที่ขับรถตามหลังรถบรรทุกหกล้อที่บรรทุกวัสดุก่อสร้างต่างๆจะไปส่งสถานที่ก่อสร้างอยู่เนี่ย นายศักดิ์ขับรถตามไปห่างพอสมควรจนคิดว่าปลอดภัยแน่นะ ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่ออกจากซอยวิ่งตัดหน้ารถบรรทุกคันนั้นอย่างกระชั้นชิดจนคนขับรถต้องเบรกกระทันหัน รถนายศักดิ์ที่ขับตามมาเบรกไม่ทันก็พุ่งชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว วัสดุก่อสร้างนี่กระจายเต็มพื้นถนน นายศักดิ์คนขับถูกอัดก๊อปปี้กับพวงมาลัยรถตายคาที่ ส่วนนางนงนุชภรรยาเหล็กเส้นจากรถบรรทุกก็เสียบหน้าอกจนทะลุหลัง เบาะหลังนี่ถูกแทงขาดกระจุยร่างนางนงนุชดิ้นเร่าเร่าเลือดแดงฉานร้องลั่นไม่เป็นภาษามนุษย์นะ ที่แรกนางนงนุชยังไม่ตายผู้เห็นเหตุการณ์ต่างเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่ก็สุดความสามารถที่จะดึงเหล็กเส้นที่แทงทะลุอกให้หลุดออกมาได้เพราะมันแทงทะลุยาวมากจนกระทั่งต้องงัดเอาร่างของนางนงนุชออกมา ท่ามกลางความตื่นตะลึงอย่างน่าสยดสยองของผู้ได้พบได้เห็น มีคนพยายามเรียกเพื่อจะดึงสตินางนงนุชไว้แต่ว่านางนงนุชไม่ได้ยินอะไรแล้วนอนหายใจรวยริน เลือดสดๆไหลทะลักพรั่งพรูออกมาอย่างกับน้ำไหล คราวนี้คงจะประจักษ์แจ้งชัดแก่ใจแล้วว่าบรรดาจิ้งจกที่ตัวเองแทงทะลุอกนะมันก็เจ็บปวดแสนสาหัสอย่างนี้เหมือนกัน นางนงนุชตาเหลือกบิดตัวอีกสักสองทีสามที ก็นิ่งอ่าสะดุ้งสุดตัวแล้วขาดใจตาย นายศักดิ์และนางนงนุชสองสามีภรรยาคู่บาปจบชีวิตลงด้วยความทุกข์ทรมานน่าอนาถด้วยอุบัติเหตุสยอง ก็เนื่องจากบาปกรรมที่ทั้งสองช่วยกันก่อขึ้นอย่างไม่เกรงกลัวต่อกฎแห่งกรรมเลยแม้แต่น้อย ชีวิตคู่ของผัวเมียคู่นี้มีแต่การทำบาป ฉ้อโกงทรัพย์สินที่ดินเงินทองเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยใช้เล่ห์กลอุบายทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนระทมทุกข์สาปแช่ง เมียก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างทารุณโหดร้ายไม่มีความเมตตาปราณี ในที่สุด อวสานของชีวิตของคู่บาปคู่นี้ ก็มาถึงด้วยอำนาจกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริง ชีวิตของคนเรานั้นเกิดมาเพื่อรอวาระสุดท้ายหรือว่าวันตายนั่นเอง เพียงแต่ไม่มีใครอย่างรู้วันตายของตัวเองได้ว่าจะจบสิ้นลงเมื่อไหร่ คนเราเนี่ยล้วนหลายอาชีพ บางคนก็สามารถเลือกทำงานได้ แต่บางคนก็เลือกไม่ได้ ความจำเป็นในการดำรงชีวิตนั้นบีบบังคับให้ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำ แต่ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องทำด้วยภาวะจำยอม เพื่อปากเพื่อท้องของตัวเองและครอบครัว ในเบิ้มนี่เป็นคนรูปร่างใหญ่แต่ว่าการศึกษาไม่ค่อยสูงนัก เคยเข้าไปทำงานในกรุงเทพมาแล้วแต่ว่าไปไม่ไหว ก็เลยมาประกอบอาชีพเก่า คือเป็นมือเพชฌฆาตฆ่าหมูเถื่อนเพื่อป้อนให้กับเขียงหมูในตลาด กระทั่งวันหนึ่งข้างบ้านเขาจัดงานแต่งงาน ทางเจ้าภาพจะล้มหมูล้มวัว ก็เลยไปบอกกล่าวกับนายเบิ้ม ให้ไปเป็นเพชฌฆาตให้ นายเบิ้มไม่ปฏิเสธเพราะว่าเขากับเจ้าภาพนี่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และที่รับงานนี้ก็ไม่ได้หวังตอบแทนอะไร ปกติแล้วนายเบิ้มจะไปโรงฆ่าสัตว์ตอนตีสองเพียงแค่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้ว จากนั้นก็ช่วยลูกมือชำแหละแยกชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆแล้วก็จะกลับบ้านไม่เกินหกโมงเช้าพร้อมกับเนื้อหมูไปให้ลูกเมียประกอบอาหาร เพื่อนบ้านเขาจะล้มวัวล้มหมูประมาณตีสามตีสี่เพื่อจะให้ทันปรุงอาหารเลี้ยงแขกที่จะมาร่วมงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดในรอบสิบกว่าปีก็ว่าได้เพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยเป็นลูกกำนัน ส่วนเจ้าบ่าวเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงระดับจังหวัด แล้วพ่อของเจ้าบ่าวก็เป็นนักการเมืองระดับประเทศเป็นสสติดต่อกันมาแล้วหลายสมัย การล้มหมูล้มวัวก็เพื่อเลี้ยงคนที่มาร่วมงานในตอนเช้าเท่านั้น เพราะว่าในช่วงเย็นจะมีการจัดเลี้ยงแบบโต๊ะจีน ที่หอประชุมในตัวจังหวัด โดยมีบุคคลสำคัญมาร่วมงานมากมาย จะว่าเป็นงานแต่งครั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดก็คงไม่ผิดนัก เสร็จแล้ววันสำคัญนั้นก็มาถึง ในเบิ้มก็ออกจากบ้านตีหนึ่งกว่าเร็วกว่าปกติเกือบชั่วโมง ตอนนั้นทางโรงฆ่าสัตว์เปิดแล้ว ในเบิ้มก็ลงมือเชือดหมูเคราะห์ร้ายตัวแรกทันที จากนั้นก็หันไปจัดการตัวอื่นๆรวมทั้งสิ้นเจ็ดตัว โดยใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเพราะไม่มีลูกมือช่วยจับโน่นจับนี่ใส่มือให้เหมือนทุกวัน ระหว่างนั้นลูกมือที่มีเกือบสิบคนก็เริ่มทยอยกันมาบ้างแล้ว แล้วก็คนของกำนันก็มารอรับที่โรงฆ่าหมูรออยู่แล้วด้วย นายเบิ้มก็สั่งงานลูกมือเสร็จก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านกำนันแม้นทันที ที่นั่นจะคลึกครื้นพอสมควรเพราะว่ามีวงเหล้ารวมทั้งเครื่องเสียงที่เปิดเพลงมาตลอดคืน ลูกมือที่กำนันแม้นจัดหาให้ก็นั่งดื่มเหล้ารอมาทั้งคืน นายเบิ้มเริ่มลงมือเชือดหมูเป็นตัวแรกก่อนที่จะลงมือเชือดวัวสลับกันไป จากนั้นก็บอกลูกมือที่พอจะเป็นอยู่บ้างให้ชำแหละแยกชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆโดยแบ่งหน้าที่กันไป ส่วนตัวเองก็นั่งพักดื่มเหล้าไปพลางๆเพราะว่ายังมีหมูกับวัวอย่างละตัวให้เชือดอีก ในเบิ้มดื่มเหล้าได้สองสามแก้วก็ลงมือต่อโดยเริ่มฆ่าหมูเช่นเคยเพราะว่าตัวเองถนัด หมูตัวที่สองใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่ามันทั้งดิ้นทั้งวิ่ง เหมือนมันจะรู้ตัวว่าถึงวาระสุดท้ายของมันแล้ว กว่าจะจับได้ก็เสียเวลาไปเยอะแถมยังต้องใช้คนจับกันหลายคนกว่าจะเชือดได้ จนนายเบิ้มเองยังส่ายหน้าเพราะตั้งแต่เป็นมือเพชฌฆาตมาไม่เคยใช้เวลานานถึงขนาดนี้เลย หมูเคราะห์ร้ายตัวนั้นก็กรีดเสียงด้วยความเจ็บปวดอย่างโหยหวนจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยขนลุกเลย แล้วก็เสียงร้องของหมูตัวนี้เองที่ปลุกชาวบ้านให้ลุกขึ้นก่อนที่ขบวนขันหมากฝ่ายเจ้าบ่าวจะมาถึงในเวลาเจ็ดโมงเช้า ในเบิ้มพละจากหมูแล้วก็เดินไปหาวัว จะวัวหนุ่มเหยื่อสังเวยงานแต่งนะ จะต้องถูกฆ่าเป็นตัวต่อไปเขาเดินเข้าไปอย่างใจเย็นพร้อมกับมีดแหลมคมกริบอาวุธคู่มือ แต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้พอในเบิ้มเดินไปสะดุดเอาม้านั่งตัวเล็กๆที่ใช้นั่งชำแหละเนื้อ ตัวเองก็เสียหลักล้มตัวในเบิ้มเองถลาเป็นนกปีกหักก่อนที่จะล้มคว่ำลงกับพื้นยังไม่เป็นท่า และจังหวะนั้นเองที่ปลายมีดเสียบทะลุเข้าที่คออย่างจัง เสียงร้องโอ้ยในเบิ้มร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดมือกำมีดนั่นนะ เพื่อนบ้านที่เป็นลูกมือสิบกว่าคนก็รีบกรูเข้าไปหา พอเห็นมีดปักคอในเบิ้มอย่างนั้นก็ร้องเอะอะโวยวายจนแตกตื่นกันไปทั่ว ในเบิ้มถูกหามขึ้นท้ายรถกระบะทั้งที่มีดยังปักคออยู่ ระหว่างที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลนั้นในเบิ้มทั้งดิ้นทั้งร้องด้วยความเจ็บปวดไปตลอดทาง บางครั้งก็กรีดเสียงร้องเสียงแหลมแหลมเหมือนกับหมูที่ถูกเชือดคอยังไงอย่างนั้น สุดท้ายแล้วในเบิ้มก็ปิดฉากชีวิต การเป็นมือเพชฌฆาตอย่างน่าสังเวชก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล ครับ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องกรรมที่ทำกับแมว เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งซึ่งตาของเพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟัง สมบูรณ์บอกว่าตอนที่ตาเล่าให้ฟังนะอายุเจ็ดขวบเห็นจะได้ ตาเล่าว่าได้สร้างเวรสร้างกรรมไว้อย่างสาหัส ตอนนั้นยายเรียกให้ทุกคนในบ้านออกมากินข้าวโดยที่วางสำรับกับข้าวไว้ ขณะที่ตากำลังเดินออกมาก็บังเอิญเห็นเจ้าแมวตัวหนึ่งกำลังคาบเอาปลาดุกย่างไป ตาก็วิ่งไล่ตามหวังให้มันปล่อยปลาดุกย่างตัวนั้นออกจากปาก แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเจ้าแมวตัวนั้นมันโดดเข้ากองฟาง ตาเห็นอย่างนั้นก็ย้อนเข้าบ้านสักครู่ก็ออกมาพร้อมกับปืนลูกซองพร้อมกับไม้ขีดไฟ ยายพยายามห้ามตาว่าให้ปล่อยมันไป ตาก็ไม่ยอมฟัง เสร็จแล้วตาก็เริ่มเผากองฟางกองนั้นพอไฟโหมแรงขึ้นเจ้าแมวตัวนั้นก็กระโดดออกมาจากกองฟาง แต่ครั้งนี้ในปากของมันจากที่เป็นปลาดุกย่างตัวนั้น กลายเป็นลูกแมวที่ยังไม่ลืมตาอ่า เจ้าแมวตัวนั้นก็วิ่งออกมาส่วนทางตาที่เตรียมขึ้นไกปืนไว้รอท่าอยู่แล้วก็ยิงเปรี้ยงออกไป สิ้นเสียงเจ้าแมวตัวนั้นลอยกระเด็นเข้ากองฟางไป ตาก็หัวเราะชอบใจในฝีมือของตัวเองแต่ว่ายายนี่นั่งน้ำตาไหลเลย ก่อนที่จะลุกขึ้นไปดูมัน สภาพนางแมวสาวตัวนี้มีเต้านมถึงสี่เต้าแสดงว่ามันไม่ได้มีลูกแค่ตัวเดียวอย่างน้อยต้องมีสักสี่ตัว ซึ่งบัดนี้คงจะนอนตายอยู่กลางเพลิงไฟไปเรียบร้อยแล้ว บุญเจ้าแมวน้อยที่แม่คาบออกมา ยายก็รีบจับมันมาหวังจะชุบเลี้ยงแทนแม่มัน โดยไม่มีโอกาสรู้เลยว่ากรรมที่ตาสร้างไว้ครั้งนี้จะส่งย้อนกลับมายังตาในวันหนึ่ง ในขณะที่ตาจูงควายจะไปเทียมเกวียนแต่ว่าควายตัวนั้นมันดื้อ ตาก็ใช้ไม้ฟาดมันอย่างหนักตามนิ นิสัยโมโหร้ายของแกเองอะแหละ ครั้งนี้เจ้าควายตัวนั้นไอ้ตัวที่ตามักจะระบายอารมณ์ใส่มันอ่ะอ่ามันมันโต้โต้ตอบ มันแหวงขวิดเข้าที่สะโพกเสร็จแล้วตาก็ยิงมันตายในที่สุด แผลที่เกิดจากควายขวิดไม่คิดว่าจะส่งผลต่อมาให้ตา แต่แรกก็รักษาด้วยยาสามัญประจำบ้านกันไปตามมีตามเกิด ไม่คิดว่าแผลที่ว่านี่จะหนักหนา เสร็จแล้วมันกลับสาหัสมากขึ้นจนกระทั่งตาลุกขึ้นเดินไม่ได้ ขาข้างหนึ่งของตาลีบลง ไม่นานแผลนั้นก็เริ่มเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว ตาก็เริ่มร้องด้วยความทรมานทุกวัน มีคนพูดว่าเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของตานี่มันเหมือนกับเสียงวัวเสียงควาย อันนี้ก็สร้างความทุกข์ทรมานให้ตาอยู่ทุกวันจนกระทั่งวาระสุดท้ายของตามาถึง วันนั้นทุกคนพากันออกไปดูหนังขายยาที่เข้ามาฉายในหมู่บ้าน ปล่อยให้ตายายอยู่บ้านขณะที่กำลังดูหนังอยู่ก็มีเสียงตะโกนไฟไหม้พอหันไป ก็เห็นแสงสีเพลิงที่เด่นเป็นสง่าอยู่กลางความมืดไฟที่ลุกโชติช่วงนะ นั่นแหละเป็นบ้านตา พ่อแม่วิ่งกลับไปทันทีพร้อมกับเพื่อนๆอ่า ต่างก็วิ่งไปช่วยกันเป็นการใหญ่แต่ดูเหมือนจะสายไปแล้ว พอถึงบ้านแม่ก็เห็นยายนั่งร้องไห้อยู่กับพื้นดินได้แต่ร้องเรียกตาที่อยู่ในกองไฟ ไฟไหม้หมดทั้งหลังสภาพศพของตาดูไม่เหมือนคนเดิมเลยเพราะสภาพบัดนี้มันกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วอ่ะ ยายเล่าให้ฟังว่าขณะที่นอนอยู่กับตาน่ะ มีแมลงทับบินเข้ามาเล่นตะเกียงไฟ ลูกแมวมันกำลังซนก็วิ่งเล่นไล่จับแมลงทับ แล้วก็ไปโดนตะเกียงไฟล้มไปติดมุ้ง ไฟเริ่มติดยายก็พยายามจะดึงตาออกมาแต่ยายดึงไม่ไหว ตาเป็นคนรูปร่างใหญ่ยายไม่สามารถลากเอาตาออกมาได้ ทุกคนแม้กระทั่งยายยังพูดออกมาเหมือนกันว่า ตาน่ะตายเพราะใช้หนี้กรรมที่ทำไว้กับแมวแท้ๆแกเผาแมว นี่แหละครับ ที่โบราณเขาบอกว่าสร้างเวรสร้างกรรมไว้อย่างไรก็ต้องชดใช้กันไปอย่างนั้นเหมือนกันอย่างที่ตาโดนนี่แหละครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของไก่ครับไก่ไร้ขา อ่ะเรื่องมันเป็นยังไง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาแล้ว ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง ตามธรรมดาของบ้านเรือนในชนบทสมัยนั้นเขานิยมเลี้ยงสัตว์ ต่างๆเอาไว้เพื่อเป็นอาหารแล้วก็เลี้ยงไว้ขาย โดยเฉพาะไก่ที่ชาวบ้านจะพากันเลี้ยงไว้เกือบทุกครอบครัว แล้วก็เป็นธรรมดาอีกเหมือนกันที่เจ้าไก่เหล่านี้จะซุกซนแล้วก็ชอบบินเข้าไปในครัวหรือว่าในบ้าน เพื่อจะไปหาอาหารกินตามสัญชาตญาณของมัน ซึ่งก็นำมาซึ่งความรำคาญและความน่าปวดหัวให้กับเจ้าของบ้านที่จะต้องมาคอยไล่ให้มันออกไปให้พ้น ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องคอยเก็บกวาดข้าวของที่กระจัดกระจาย เพราะว่าพวกมันคุ้ยเขี่ยหรือไม่ก็ต้องคอยเช็ดขี้พวกมันที่ชอบถ่ายไว้เรี่ยราดทั้งเหม็นทั้งสกปรกนะ อีเขียวเนี่ยเป็นไก่ในบ้านนะ มันต้องออกหาอาหารกินให้มากกว่าปกติ ก็เพราะว่ามันไข่อยู่เรื่อย นางบัวบานก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของหมู่บ้านนั้น นางกำลังท้องแก่เต็มทีแล้วก็ไปเป็นธรรมดาของคนท้องคนไส้ที่มักจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวและขี้โมโหอยู่เสมอ แล้วก็ไม่ต่างจากบ้านอื่นนางก็เลี้ยงไก่ไว้เช่นเดียวกันแล้วก็กำลังมีปัญหาอยู่กับอีเขียวไก่จอมดื้อซึ่งมักจะบินเข้ามาคุ้ยเขี่ยทำให้ครัวและบ้านเลอะเทอะอยู่เสมอ อีเขียวมันกำลังฟักไข่มันก็จำเป็นจะต้องออกหาอาหารกินให้มากกว่าปกติ เพื่อจะตุนพลังงานไว้สำหรับการเลี้ยงดูลูกน้อยเกือบสิบชีวิตที่กำลังจะออกจากไข่มาดูโลกในเวลาไม่ช้านี้ นางบัวบานก็คอยรบคอยไล่อ่าเล่นเอาเถิดเจ้าล่ออยู่กับอีเขียวนานพอสมควร จนวันหนึ่งความอดทนของนางก็สิ้นสุด อีเขียวบินเข้าไปในครัววันนั้นไปคุ้ยเขี่ยจนข้าวของตกพื้นแตกกระจาย นางบัวบานโมโหมากไล่ไปแป๊บเดียวอีเขียวก็บินเข้าไปอีกแล้ว จนมีคราวหนึ่งอ่าก็ขึ้นไปไล่และคว้าขาของมันได้โดยบังเอิญด้วยความโมโหที่ต้องเหนื่อยไล่มันอยู่นาน นางบัวบานก็คว้ามีดอิโต้ขึ้นมาแล้วสับโป๊กลงไปเต็มแรง อีเขียวร้องอย่างเจ็บปวดแล้วก็ดิ้นทุรนทุราย แต่ก็ไม่สามารถจะวิ่งหนีไปไหนได้ ได้แต่ใช้ร่างแถกไถไปกับพื้นบ้านเพื่อหนีเอาตัวรอด เพราะว่าขาทั้งสองข้างของมันถูกนางบัวบานใช้มีดสับขาดไปแล้ว อ่าและขาที่ขาดของมันทั้งสองข้างตอนนี้อยู่ในมือนางบัวบานนั่นแหละ ดีเป็นไงเนี่ยอีเขียวเก่งนักนะมึงไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป ดูสิไม่มีขาแล้วต่อไปมึงจะมีปัญญาเข้ามาคุ้ยเขี่ยอะไรในบ้านให้มันหกเลอะเทอะอีกไหม ไปเลยไปไปดิ้นไกลๆกูนะไป นางก็ใช้ขาเตะใส่อีเขียวจนร่างมันปลิวตกจากบนเรือนไปดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ใต้ถุน พร้อมกับขว้างขาทั้งสองข้างของมันลงแม่น้ำปิงไป รอยเลือดอีเขียวที่เลอะไปทั่วพื้นบ้านล้างยังไงก็ล้างไม่หมด คงเหลือไว้เป็นรอยจางๆเหมือนกับจะจดจำแล้วก็ตราตรึงสิ่งที่นางบัวบานได้ทำกับมันไว้ สองเดือนต่อมาวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง กลางดึกคืนนั้นนางบัวบานก็เจ็บท้องคลอด ทุกคนในบ้านรวมทั้งนางบัวบานต่างก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะวันนี้เป็นท้องแรกแล้วก็จะเป็นลูกหลานคนแรกของวงตระกูล หมอตำแยประจำหมู่บ้านก็ถูกตามตัวมาอย่างเร่งด่วนภายในบ้านก็ดูชุลมุนวุ่นวายเพราะไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้มาก่อน เสียงเอะอะโวยวายสับสนดังระงมไปหมด นางบัวบานถูกหมอตำแยพาเข้าไปในห้องแล้ว ทุกคนข้างนอกต่างก็พากันนิ่งเงียบรอคอยเวลาด้วยใจระทึกจนกระทั่งมีเสียง อูแวอูแวเอ้ยเกิดแล้วอีบัวบานเกิดแล้วเอ้ยออกมาแล้วจะ ฮะ ทำไมเด็กมัน มันไม่มีขาแล้วอีบัวบานไอ้ศัก ไอ้ศักลูกมึงไม่มีขา เสียงยายปาหมอตำแยที่ทำคลอดจะร้องโวยวาย ทุกคนไม่ว่าปู่หรือย่าตาหรือยายญาติพี่น้องรวมถึงนายศักดิ์ผัวนางบัวบาน ต่างพากันกรูเข้าไปในห้อง ภาพที่ปรากฏต่อสายตาก็ทำให้ทุกคนยืนตะลึง ด้วยความตกใจ ร่างของทารกน้อยที่อยู่ในมือยายปานะเปื้อนไปด้วยเลือดและสายรก ยังระโยงอยู่ไม่ได้ตัด ขาทั้งสองข้างของเด็กสั้นกุดอยู่แค่หัวเข่าเท่านั้น สำหรับนางบัวบานเนี่ยนางกรีดร้องแล้วก็สลบไปตั้งแต่วูบแรกที่ร่างลูกน้อยหลุดพ้นออกมาจาก ตัวของเธอ มรดกกรรมมันหนีไม่พ้น สองปีต่อมาบนชานบ้านนางบัวบานก็นั่งเอาหลังพิงฝา สายตาเหม่อมองไปยังร่างลูกน้อย ร่างน้อยๆนั้นค่อยๆถลายไปบนรถเข็นที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษ แววตาคู่นั้นก็เต็มไปด้วยความร่าเริงสดใสไร้เดียงสาเสียงหัวเราะกิ๊กคักอย่างชอบใจ ตอนที่เลื่อนรถไล่ตามลูกไก่ตัวใหญ่ที่ถือเอาเป็นเพื่อนเล่น นางบัวบานก็รู้สึกสลดใจน้ำตานี่ค่อยๆไหลรินออกมา ก่อนที่จะปล่อยให้มันลามไหลลงมาอย่างไม่ขาดสาย เวรกรรมให้ลูกแม่ ทำไมนะทำไมลูกต้องมารับกรรมที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนก่อ แม่ผิดเองบาปพวกนี้แม่ก่อขึ้นเองไม่น่าเลย ไม่น่าเลยแม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดไปแล้วแม่ผิดไปแล้วแม่ขอโทษนะ เสียงพร่ำคร่ำครวญนั้นค่อยๆขาดหายไปในคอ นางบัวบานก็ฟุบหน้าลงกับเข่าร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนกับว่าจะขาดใจไปซะตรงนั้น ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องเวรเรื่องกรรมที่เรานำเสนอให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันวันนี้ครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ